สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกันณัฐ จันทร์สิริชยา ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่ 1 กันค่ะ และเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการคูณนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า 112 กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณหนึ่งหลักกับ 10 นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการคูณหนึ่งหลักกับ 10 ได้ 2. นักเรียนสามารถหาผลคูณของการคูณหนึ่งหลักกับ 10 ได้นะคะ นักเรียนมาดูเนื้อหากันนะคะ การคูณหนึ่งหลักกับ 10 เรายังอยู่ในหน้า 112 นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก นักเรียนจะเห็นว่าดินสอ2กล่องกล่องละ 10 แท่งนะคะ มีทั้งหมดกี่แท่ง ถ้าเราเขียนในรูปการคูณ นักเรียนก็จะเอา 10 บวก 10 เท่ากับ 20 นะคะ หรือถ้าเราเขียนในรูปของการคูณ นักเรียนก็จะเห็นว่า 2 คูณ 10 ได้เท่ากับ 20 ดังนั้นจะมีดินสอทั้งหมด 20 แท่งนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ อาภามีตาราง 10 8 แผ่น แต่ละแผ่นมี 10 หน่วย มีทั้งหมดกี่หน่วย นักเรียนสามารถเขียนในรูปของการบวกก็คือ 10 บวกกัน 8 ครั้งนะคะ หรือถ้าเราเขียนในรูปการคูณก็จะเป็น 8 คูณ 10 ค่ะ ได้เท่ากับ 80 ดังนั้นจะมีทั้งหมด 80 หน่วย สรุปนะคะ ผลคูณของจำนวนใดๆกับ 10 เราสามารถหาได้โดยการเติม 0 1 ตัวต่อท้ายจำนวนนั้นนะคะ ไปกันต่อค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนยังอยู่ในหน้า 112 นะคะ ดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะของหนังสือ นักเรียนดูข้อ 1 นะคะ ถ้าคุณครูเอา 2 คูณ 0 ดูเส้นปะสีแดงนะคะ จะได้เท่ากับ 0 นะคะ แต่ถ้าคุณครูเอา 2 คูณ 1 ก็จะได้เท่ากับ 2 เพราะเราเรียนเรื่องของ 0 กับการคูณและ 1 กับการคูณแล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 1 ได้ 5 ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 50 ค่ะ ไปต่อข้อ 3 ค่ะ จำนวนอะไร คูณด้วย 10 ได้เท่ากับ 70 ถ้านักเรียนคูณท่องสูตรคูณได้แม่น นักเรียนก็สามารถที่จะนำ 7 คูณ 10 จะได้เท่ากับ 70 นะคะ ข้อ 4 8 คูณอะไรได้เท่ากับ 80 ก็คือ 8 คูณ 10 ได้เท่ากับ 80 ค่ะ ทีนี้ข้อ 5 0 คูณ 10 ได้เท่ากับ 0 นะคะ เพราะว่าจำนวนใดเมื่อคูณกับ 0 หรือ 0 คูณกับจำนวนใด ผลคูณก็จะเป็น 0 นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ 0 คูณ 10 ได้เท่ากับ 0 ค่ะ ทีนี้ข้อ 6 10 คูณอะไรได้เท่ากับ 30 เรารู้แล้วนะคะว่า 10 คูณ 3 ได้เท่ากับ 30 ค่ะ ไปดูข้อ 7 นะคะ 10 คูณอะไรได้ 60 ฉะนั้น 10 คูณ 6 ได้เท่ากับ 60 ค่ะ ต่อไปนะคะข้อ 8 จำนวนอะไรคูณ 10 ได้เท่ากับ 10 นักเรียนเรียนเรื่อง 1 กับการคูณแล้วนะคะ ฉะนั้น 1 คูณ 10 ได้เท่ากับ 10 ค่ะ ข้อ 9 9 คูณอะไร ได้เท่ากับ 90 ฉะนั้น 9 คูณ 10 เท่ากับ 90 นะคะ ทีนี้มาดูข้อ 10 10 คูณ 10 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือได้เท่ากับ 100 นะคะ เป็นยังไงกันคะ วันนี้เราเรียนเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ 10 แล้วนะคะ นักเรียนคงได้รับความรู้ไปมากมายนะคะ พยายามฝึกฝนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ